สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พบพ้อกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผมช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel อี พี นี่ก็สิพาพี่พาน้องมาทานข้าวนำกันคือเก่าคือเดิมครับผม เมนูมีอย่างเนาะแม่บัด
นี่จ้ะผัดเผ็ดปลาดุกแซ่บๆค่ะ แค็ปหมูกรอบค่ะ ลอดช่องค่ะ
สองเนาะหนึ่งก้อยเนาะพี่น้องเนาะ
หนึ่งกลอยพี่น้องอ่ะ
มาพี่น้องมา
แซ่บๆน้ำกันจ้ะ
เดี๋ยวแผ่นกันเนาะพี่น้องก่อนอื่นขอขอบคุณเราพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะ พี่น้องส่งไปเฮ้าทุกผู้ทุกคนที่เขามาติดตามรับชมเนาะช่องบุกอ่าช่องสองผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง ก็
มาพี่น้องมา
ขอขอบคุณพี่น้องไว้ในโอกาสนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะไอ้ช่องสองผู้เฒ่านั่นเด้อพี่น้องเบิ่งแย่งกันเนาะพี่น้องเนาะ อีพีหนึ่งก็แซ่บๆกันมาพี่น้องมา
มาด้วยจ้ะผัด
ลุย
เผ็ดปลาดุก
มื้อนี้
กรอบๆแซ่บๆ
เมนูเด็ด ผัดเผ็ดปลาดุก อืม
ทำยังไง
ถือว่าเด็ดพี่น้อง อืม
อืม อืมผักกรอบๆ
อืม
ใบกะเพรา แซ่บหลายพี่น้องมาเลย
อะไร สุดยอดเลยพี่น้อง
จานมันง่ายเหรอ อืม รสชาติพอดี
อืม
แซ่บๆ อืม บ่เผ็ดคักเนาะพอดีเลยเนาะ
อยู่งานเขามีรับวงชาวบ้าน
กินอย่าพาไปเต้นรำวง
มา
อืม
อืม
เนาะ
มา สิป้าไปเก่งวงพี่น้อง
กินอิ่มๆเนาะ เลือกเบิ่งเอา เบิ่งดีๆเด้อ
ปลากระยานอยู่พี่น้องเอ้ยแถวบ่มีปลาเหงือก
อืมแซ่บหลายพี่น้องมาเด้อ
อืม
อืม ปลากรอบๆ
อืม เด็ด
อืม จักคำครับพี่น้อง
อืม
อืม ครับ อืม
หันแก้วดีครับพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่งใส่สัวลงวะ
อืมเจ้า เจ้าว่าปันใดก็เลยคือว่าแหละพี่น้อง สุดยอดเลย
เนี่ยได้ซ้ำนี่แหละ
กรอบดี อืม
อือฮึ ได้ตอนเหนือมาเอาตอนเหนือกัน
อืม มันแถวจำไม่หรอก
ยำกรอบๆ ตำบักหุ่งจั่วลงแซ่บ
ไปมือพี่น้องเอ้ยแถว
อืม
เหลือก็เลยนำไปกิน
พี่น้อง
อืม
ผัดปลาดุก
อืมเด็ด
มือเหรอ
อืม อืม งามมากฮะพอน
อืม
ตักอยู่พี่น้องเอ้ย
กรอบๆอืม
อืม อืม
ภาพแบบเมารอบเมายกรอบ
อืม
นะพี่น้อง
อืม
แซ่บ
แล้วพี่น้องนะ
อืม ผู้เฒ่าตาพอดีพี่น้อง
อืม
ห่วงคนกินปลา มือนี่เนาะ
อืม อืม
แซ่บ หนึ่งก่อน
สามหมื่นหนึ่งก้อย อืม เด็ดเนาะ ยอด
อืม
แซ่บๆกันเนาะ อืม เสียงเพลงดังถึงดังถึงพี่น้องเว้ย
อืมน้องมา อืม ไปไป อืม
ปวดเว้ย มันมาให้คลิปกันยากน้องคู่มือ
ต่อ
อืม อืม
อืม หวานพอดีนะ
อืม เด็ดเนาะ ดู
แซ่บทุกอย่างพี่น้อง
อืม
หมูกรอบก็กรอบดี หนึ่งก้อยกับมัน
อืม
มะพร้าวปิ้งเก็บเอาเองคำพี่น้อง หาใหม่ไปเกาะ
อืม
ต้นบ่สูงหรอกต่ำๆ
ว้าว
ต้นไม้ อืม เออคือเรื่องของหวาน
ข่าวเราต้อง
เอาตะกบเนาะ
อืมมันครับ
มีแห้งหลายอิ่มละ บ่เบิดดอกพี่น้องเฮ็ดหลาย
อ่า ครับพี่น้องก็แซ่บๆกันเนาะพี่น้องเนาะ อี พี นี่ก็ถือว่าเด็ดทุกเมนู ครับผมก็ขอขอบคุณเนาะพี่น้องลงไปเฮาทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะช่องสองผู้เฒ่าก็ขอขอบคุณในโอกาสนี้ครับผม ก็ฝากพี่น้องเนาะเบิ่งแย่งกันกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดบ่พลาดคลิปเนาะจากช่องสองผู้เฒ่า ก็ อี พี นี้ก็ปิดไว้เท่านี้ครับผมพบกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า